จังหวัดร้อยเอ็ด ว่าที่ร้อยตรีอานพ ศรีบุญลือ นายอำเภอโพนทอง อนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น บุญคูณลานคือธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานที่เกี่ยวเนื่องกับหลักทางพุทธศาสนา ความเชื่อและการดำรงชีวิตทางเกษตรกรรมชาวอีสาน ยึดถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณ ภายหลังเก็บเกี่ยวข้าวนาเสร็จก็จะทำบุญกุศลเพื่อเป็นสิริมงคล เมื่อถึงเดือนยี่บรรพบุรุษชาวอีสานได้ผูกกลอนสอนไว้ว่า เถิงฤดูเดือนยี่มาฮอดแล้ว ให้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาตั้งสวดมงคล เอาบุญคูณข้าวเข้าป่าหาไม้เห็ดหลัว อย่าได้หลงลืมทิ่มฮีตเก่าคลองเดิมเฮาเด้อ ในวันนี้ ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอโพนทอง ได้มีการจัดเตรียมสถานที่รวบรวมข้าวเปลือกที่บรรจุถุงปุ๋ยจากหมู่บ้านและชุมชนต่างๆที่ชาวบ้านประชาชนที่มีจิตศรัทธา มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธาขนใส่รถกระบะนำมาร่วมงานบุญคูณลาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อาสาสมัคร ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ร่วมกันต้อนรับนำมาก่อเป็นเจดีย์ จากนั้นนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ กลางคืนมีมหรสพ ช่วงหัวค่ำมีการเดินแบบการกุศล ปีนี้มีนางงามข้าวหอมมะลิโลก ปี 2566 ร่วมเดินแบบเพื่อการกุศลด้วยค่ะ ส่วนข้าวเปลือกที่ได้มาจาก นำมาทำบุญในครั้งนี้จะตั้งเป็นคลังเป็นฉางข้าวไว้ไปสงเคราะห์ผู้ประสบภัย ความเป็นมาบุญคูณลานมีเรื่องเล่าว่าครั้งพุทธศาสนาของพระกัสสปะมีชายสองคนพี่น้องทำนาในผืนนาเดียวกันพอข้าวออกรวงเป็นน้ำมันน้องชายได้ชวนพี่ชายทำข้าวมัทุปายาสถวายพระสงฆ์แต่พี่ชายไม่เห็นชอบด้วยทั้งสองพี่น้องจึงแบ่งนากันคนละส่วนเมื่อน้องชายได้เป็นเจ้าของที่นาที่แบ่งกันแล้วจึงได้ถวายทานแด่พระสงฆ์ตามความพอใจโดยทำบุญเป็นระยะถึง9ครั้ง นับแต่เวลาข้าวเป็นน้ำนมก็ทำข้าวมัทุปายาสถวายครั้งหนึ่ง เวลาข้าวพอเม่าก็ทำข้าวเม่าถวายครั้งหนึ่ง เวลาจะลงมือเก็บเกี่ยวก็ถวายทานครั้งหนึ่งเวลามัดข้าวเป็นฟอนก็ถวายทานครั้งหนึ่ง เวลาขนข้าวเข้าลานก็ถวายทานครั้งหนึ่งและเวลาเก็บข้าวใส่ยุ้งฉางเสร็จ ก็ทำบุญอีกครั้งหนึ่งค่ะและตั้งปณิธานปรารถนาให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในอนาคต พอถึงพุทธศาสนาของพระสมณโคดมถึงได้เกิดเป็นโกณฑัญญะได้ออกบวชและสำเร็จพระอรหันต์เป็นปฐมสาวกได้ชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ ส่วนพี่ชายได้ทำบุญเพียงครั้งเดียว เฉพาะตอนทำนาเสร็จแล้ว เมื่อถึงศาสนาพระสมณโคดมได้เกิดเป็น สุภัทปริพาชก ได้สำเร็จอนาคามิผล เป็นพระอริยบุคคลองค์สุดท้ายในพระพุทธศาสนา เนื่องจากอานิสงส์จากให้ข้าวเป็นทานน้อยกว่าน้องชาย ชาวอีสานเมื่อทราบอานิสงส์จากการทำบุญดังกล่าว จึงได้นิยมทำบุญคูณลานต่อๆกันมาค่ะ News24 สุเทพลอยแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน